สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนก็กลับมาอีกครั้งนะสำหรับ ZAGAMOTO หนึ่งสองแปดนะ ห่างหายไปกันนานนะครับ เสียงผมไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้นั่งมาตัดคลิปนะ <laughs> ดูบักบัก กิจกรรมใหม่นะครับ Fighter Special Signature ใหม่นะ มีเทอร์รี่กับเมลี่คิงนะครับ ไม่ใช่เมลี่คิงสิ บูเมลี่ เมลี่คิงอะไรล่ะ ห้าขวบเอ้ย Special Signature เทอร์รี่โบกาดนะ แล้วก็ Special Signature บูเมลี่นะครับ ก็ค่อนข้างดีทีเดียว ผมดองไว้แล้ว ห้าพัน ไม่รู้พอหรือเปล่า แต่จากสภาพแล้วไม่น่าพอ จริงๆจะมีตั๋วสุ่มฟรีด้วยนะ แต่ผมสุ่มไปแล้ว ผมสุ่มตอนเล่นตอนเช้าครับ ก็เห็นเขาบอกว่าเกลือเกลือกัน การันตีก็ สองร้อยนะ เพิ่ม rate drop เลยนะทำไปเล่นไป ศูนย์จุดหกศูนย์ศูนย์ แล้วนะ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอ แต่ใน เอฟ อี เอส นี่ก็อยู่ในหมวดหมู่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมือนจะออกง่าย แต่ก็คงออกยาก มั้ง ต้องลองครับ ต้องลอง เป็นขวัญกำลังใจสักแบบสุ่มแบบโลแรกออกเลยได้ปะ ขอสักครั้งอะ ไม่ออก เกลือ ดูจากสภาพแล้ว เค็ม แต่คงไม่ดี ยังไงอะไม่ออกเลย ไม่แดงเลยก็ข้ามไปเลยละกัน เมื่อกี้เจคิงออกนะครับ แต่ก็นะ เฮ้ย ตู้บั๊กปะครับ ฮัลโหล ไม่ออกจริงดิ เฮ้ย ตู้บั๊กแหละ ผมว่าตู้บั๊กแหละ <laughs> เฮ้ย ไม่ออกเหรอ เฮ้ย ไม่ออกเลย โอ้โห ไปออกอะไร ออกกรีด ไม่ใช่แล้ว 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 ออกก่อน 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 ใจเย็น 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 ไม่ใช่แล้ว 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 เดี๋ยว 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 ออกหน่อย ขายหน้าละสักครั้ง ไม่ออกเลย เฮ้ย ห้าพัน ไม่ออกเลยครับทุกคน เรียบร้อย จบ ตู้นี้เราไม่มีดวงนะ แค่พันยังไม่ออกอะ แต่เขาบอกว่า หมื่นสอง อะ กว่าจะออก แต่เขาอาจจะต้องเก็บอีกสักพักนะครับ แล้วค่อยมาเก็บ พวก Battle Card นะ Battle Card ดู rate drop หน่อย ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม แต่ เอฟ อี เอส ก็ fade ก็จะเป็นจะพวก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เกือบเกือบถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ถามว่าดีไหม ไม่ ก็ ก็ไม่ดีอะครับ เพราะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เกินไป เกินไป ไอ้นุ่ม ไม่ออกเลย แต่กิจกรรมก็จะมี Fire and Furious นะครับ การต่อสู้แห่งโชคชะตา Time Attack Time Attack Challenge นะ แล้วก็ Challenge Boss Guild นะครับ Special Signature ก็นั่นแหละ ที่เราเกลือนะ แล้วก็ Special Signature Battle Card ยังไม่ได้ลองสุ่มครับ เดี๋ยวรอบนอกดู เก็บตกอีกทีหนึ่ง แต่ Challenger Boss Guild นี่น่าลองครับ สักหน่อยไหม เดี๋ยวคลิปไปถึง สิบ นาที ยังไงอะเหมือนเหรียญจะทำอะไรได้อะ แลกเราได้อะไรอะ อืม หินสลักกับค้อนเหรอ อันนี้เฉพาะกิลใช่ไหมอะ ประจำกิลที่เราอยู่หรือยังไงอะ ขั้นสองด้วย คือดูยังไงว่าขั้นสองขั้นหนึ่งอะ มันรับรายวันเหรอ งงๆอะ แต่กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งน่าลองครับ Fast and Furious นะ กิจกรรมนี้นะ บทที่หนึ่งครับ ก็จะมี ผมเตรียมไว้แล้วว่า แป๊บนึงนะ นี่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  จริงๆต้องใส่คออีกสักนิดหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่นี่ ส่วนขวด อี เอ็กซ์ พี ขั้นสองก็ยังไม่ครบนะ อาจจะต้องรอวันพรุ่งนี้ครับ ก็ลองมาประเดิมก่อนครับ ในเรื่องขี้เกียจอ่านครับ เข้าไปสู้เลย นัวๆเอา สามหมื่นน่าจะตบล่วงหมดนะ ถ้าเป็นด่านแรกอะ ผมว่าก็คงไม่ได้ยากอะไรนะ หรือเปล่าเฮ้ย กาดแตกเลยนะ ทำไปเล่นไป ก็ชิวๆครับ เพราะมันเป็นอันแรกนะ โบนัสสามสิบหกป่ะ ตาบอดสีหรือเปล่าเมื่อกี้เข้ามาเลยก็ได้ครับ สุ่มไม่ออกเลยอ่ะ เกลือจัง ทำไมเน็ตมาเบิลทำลายจิตใจผมได้ลงคอเฮ้ย ใจเย็นหนุ่ม ใจเย็นหนุ่ม ใจเย็น นั้นเบียวเราแบบเฟี้ยวๆเลย แต่ไม่ค่อยแรงเพราะน่าจะลืมใส่ battle card มั้งครับ น่าจะลืมแหละ ไม่ใช่น่าจะลืม ลืมแน่ๆ น่าจะใช่ ทำไมผมรู้สึกว่าปุ่มมันแคบลงวะ ผมรู้สึกไปคนเดียวหรือเปล่า
Veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it
อ๋อ จำชื่อได้แล้ว น้องชื่อเมลี ใช่ไหม
Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight.
น้องเบียวเราอะ
Never changed, all the
ที่ชอบทำท่าเหมือน
and I've got something to say.
คาเมนไรเดอร์หมายเลขสองอะ
I work hard each and every day.
ใช่ไหม มันน่าจะใช่ครับ
Get lost in the words I say. I don't push pause, no I
ส่วนอีกคนนึงลืมชื่อไปแล้ว
won't stop till I make a change.
ข้ามไปเลยในเรื่อง ไม่ได้อ่านหรอก เดี๋ยวค่อยไปเก็บตกรอบหน้า
Traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
อืม เทอรี่ อัพคอไม่เต็มตก ม่วง ดาวม่วง เลเวลสิบเจ็ดครับ ขั้นสองแล้วล่ะ
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a
จริงๆจะปั้นคูล่านะครับ ไม่มีเวลาปั้น จริงน้องควรจะเวลห้าสิบนานแล้วครับ แต่เอาชิ้นส่วนน้องไป ไประเบิดตัวอื่น
True passion shines and I'm through passing
น้องก็เลยไม่ห้าสิบ
stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things
ผมรู้สึกว่าปุ่มตอนกดมันแคบลงปะ
build tall, never capped in space.
เพิ่ง
I won't stop till I hear 'em say.
เพิ่งมาจับแล้วรู้สึกแคบมาก พ่อใหญ่กรีดออกมานะในเรื่อง แต่ไม่แน่ใจว่าพ่อใหญ่กรีดออกมาทำไม ก็ประมาณนี้นะ ส่วนบทที่สองของ Fast and Furious ก็จะเปิดในอีก แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็บทที่สามของ Fast and Furious ก็จะเปิดในอีกหนึ่งวันครับ ก็ไล่กันนะครับ สามวัน ไม่สิ ประมาณ สองวันกว่า นะ ก็ประมาณนี้ครับ ถามว่าตู้นี้เกลือไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เกลือ แต่บางคนก็เห็นสุ่มออกง่ายๆ ผมสุ่มไม่ออกอ่ะ ก็จะมีสมุดกิจกรรมนะ นี่นะครับ ก็ปลุกพลัง เหล่าพี่สาวพี่ชายนะ ก็ถ้าถึงขั้นห้าก็จะได้ หนึ่งพัน เพชร เอาไปสุ่มอีก สุ่มเกลือ <laughs> ค้อนคุ้มครับ เอามาบวกหินสลักนะ ส่วนเทอรี่ก็เหมือนกัน อุ้ย background สวยมาก เพิ่งดู ค่อนข้างเท่เลยครับ ก็อยากให้ดู ulti กันนะ ดู ulti กันนะ ulti สวยมากครับ สองตัว บูแมรี่ปะ ที่ไหนอะ เอส เอส เอาตาบอดอ่ะ เอาอยู่ดีๆก็ตาบอด อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อืม let's go พนุ่ม พนุ่มเลือดร้อน ไหนอะ บัตเตอร์วูฟหรอ ไม่ใช่ Rising Force หรอ Rising Force มันเป็นท่า ท่า เกรดปกติหรือมันเป็นท่านี่อ่ะ ผมไม่เก็ต น่าจะปกติแต่ Butter Wolf Butter Wolf อ๋อ Battle Card ไอ้นี่เฉยๆครับ น่าจะเป็น Trinity Gazer ป่ะ หรือ Star Dunk Volcano เออ Volcano Volcano ลิงจำชื่อได้ละ น่าจะนี้ โอ้ยเท่อยู่นะ นี่เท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 ่ พอบอกบูเมลี่เลยครับ สวยมาก ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะ ก็จับจองได้นะ ถ้าใครกำลังซับพอก็เติมเลยครับ แนะนำ แต่เห็นเขาบอกว่าตัวละครมันไม่เก่งเท่า วี เอส บางตัวนะ เป็นไปได้เก็บไว้โคลาโบหน้าครับ เห็นเขาบอกกันมา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมอาจจะเก็บอีก ห้าพัน เพื่อสุ่ม ถ้าเกลือก็พักครับ บูเมลี่ก็ เหมือนกันครับ สวยมาก เอฟ ซี บูเมลี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ จากที่รีวิวมาก็ ก็ค่อนข้างสวยครับ แต่เอฟเฟกต์นี่ มีท่าเคาน์เตอร์ด้วยนะ ถ้าติ่งจำไม่ผิดนะ บลูเมลี่แหละ ปริมาณความเสียหายสกิลประเภทจับทุ่มเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้สกิลประเภทจับทุ่มจะเติม power gauge ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งที่กดเหรอ เทอร์รี่อ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เทอร์รี่น่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นครับ ค่อนข้างน่าจะดีเลยแหละ น่าจะดีนะ แต่เราไม่สุ่มไม่ออก ก็เลยไม่ได้รีวิวนะ เป็นไงกันบ้างนะ สำหรับการสุ่มเกลือครั้งนี้นะครับ ก็เกลือ แต่กิจกรรมน่าลงครับ สำหรับฟาร์มเพชรนะ ก็ Wild and Furious นะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ลงให้ครบทุกอันก็ได้ครับ แต่รู้สึกว่าบทที่สองอะ ไม่ต้องลงก็ได้ แต่ลงไว้ก็ดีครับ เอาของฟรี โลภ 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 นะ เพราะบทหนึ่งกับบทสามได้เพชรอยู่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม ถูกปะ ก็มันจะได้ห้าสิบ อ่า ถูก น่าจะถูกครับ เอาไว้ฟาร์มเพชรกันยาวๆนะ อาจจะได้เกลือเพิ่มนะครับ ก็ใครมีกำลังทรัพย์ก็จัดนะ จัดเลยแพ็กเกจนะ <laughs> แพ็กเกจ แพ็กเกจดีเลย <laughs> นี่เลย แปดไปเลยไง มี battle card ด้วยนะ อาจจะคุ้มหรือเปล่า สำหรับคนลงทุน สามารถซื้อได้บัญชีละสิบครั้งเลยนะ เอาเกิน สองหมื่นเก้าพัน ไปยั่วๆจ้า สิบครั้ง ถ้ามันจะออกยากขนาดนั้นนะ ก็แพ็คเล็กก็ สามร้อยสี่สิบเก้า ซื้อได้สามครั้งนะ แพ็คนี้น่าสน แต่ผม ผมก็ไม่ได้อวยไอ้นี่มากครับ อ๋อ นี่นี่นี่ผมลืมบอกกิจกรรมนะ ลูกชายของลูกันกับลูกชายของกีดครับ ก็ถ้าจะปั้นก็ปั้นได้นะ เก็บ ห้าพัน มาแลกนะครับ ระยะเวลาก็ ยี่สิบเจ็ด วันครับ ทุกแพ็คเลย ค่อนข้างดีเลยครับ มีหินสลักด้วยนะ สลักบอสนะ เมื่อไฟเตอร์บอสไฟเตอร์ถูกโจมตี damage ถูกโจมตีลดลง หกเปอร์เซ็นต์ หรอ กาโรเดนสึ ก็ถ้าใครเพชรเหลือๆก็ได้ครับ แต่เห็นเขาบอกว่าบัฟมาด้วยนี่เนาะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ เกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผสม แต่ค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีเลยแหละ ไม่ได้แย่เลยนะ ก็ชอบกดไลค์ ชอบกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับ ส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้แค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน จะรอดไหมเนี่ย ฟาร์มวันนี้เหรอ คงไม่ได้ฟาร์มมั้ง ไปเล่น อาร์ วี ก่อน อืม แต่ขี้เกียจอะ ฟาร์มก็ได้ เจอกันครับ ไปละ